โอ้ยปลาเลี้ยง ถือบอกว่าเอาถึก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  ถึกบ่ ถือว่าเอาถึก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  มา หันหน้าให้ หันขางแล้วหันขางแล้ว ครับ ต้องนั่งนี้สิครับ นี่เห็นไหม ก็วันนี้ น้ำมันกำลังไหลครับ มองนี่เด้แต่มองเมื่อกี้ไหลแห้ง น้ำกำลังไหลปลาพอท่านขยับครับ ตอนเสด็จเวลาหมูย่างไหลได้เลย ครับ มันไม่ออกมาน้ำมันท่วมปลา ถ้าน้ำลงมานี่ปลาจะลงมาน้ำน้ำครับ แต่บังเอิญว่า น้ำท่วมปลามันก็เลย เขาอยู่ในป่า ต้องเป็นย้ำเสาครับ อ่ะโอเคครับอยู่ปลายปืนสามสี่ตัว บ่ใหญ่ ตัวนี้โอ้ตัวนี้ไปพุ่น นี่ว่าตัวนึง เนี่ยหันหน้าให้หันหน้าให้ หันขางแล้วหันขางแล้ว หันขางแล้ว เรียบร้อยครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ เป็นในรอดครับโดนไปแล้วครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ตัวใหญ่อยู่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกของวันมาแล้ว ตัวใหญ่อยู่เลยครับ เห็นบ่แต้มแรกเลยครับนี่ ของมื้อนี้แหละ แต้มแรกครับใส่ ถุงไว้ก่อน อืม โอ้ ยังไง ตัวบักใหญ่เลยครับ ไม่ใช่ โอ้ยปลาตัวบักใหญ่ ไปใส่ละ ขึ้นมาครับไปไปปืน มันดำ มันดำ เดี๋ยวมันออกจากไม้ก่อน ออกจากไม้ยิงเลย โอ้ยบัง มาอะไรครับมา จอยๆเลยสิพ่อ โอ้ยบ่ถือก จอโพด ไปยังวะ ปลาคอไปยังวะ ใช่หรอ จอด โอ้ย ปลาคอไง บ่ถือกปลาคอไง ห้ามไหลแห้งครับ หันหน้าให้ ไปใช่หรอ ปลาคอไง โอ้ย ปลาคอไงเล่นออกจากนี่ครับ กลับมาบ่ถึง โอ้ยเสียดายดิ น้ำเลิก งูเลยครับปลานี้ ถือบ่ ถือบ่เอาถือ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  มา พันเถอะเด้อ อย่าพันเด้ออย่าพันเด้อ เอ้ยเอ้ย อ่ะหลุดมาแล้วครับ ขึ้นมาเป็นหมูเลยมัน เอ้ยพันจนได้ หลุดหลุดเอาตัวใหญ่แต่อยู่ตัวนี้ อ๋อหมดหลุดหรอกครับตัวใหญ่อยู่ แต้มสองครับใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวนั่งอีกเดี๋ยวทับพัก เดี๋ยวไปใส่รถก่อน ไม่ได้ขึ้นสูงนะครับ แค่นี้ละ แต้มสองครับ บ่ถือ ถือบอกว่าเอาถือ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  มาลอยขึ้นแบบนี้ โอ้ยถือน้อยๆตัวนั้นโอ้ยหลุดซะเนาะ หลุดแท้ๆแล้วเอาเอาเอา ถือ นั่นนั่นพันแล้วพันแล้ว อย่าเข้างามเด้อ อย่าเข้างามนี่เด้อ เออ เห็นแล้วมันได้ไกลก่อน เอ้าถือหลายดอกเว้ย ยิ่งรัดครับ ยิงลัดก็ได้ถึกปาก <laughs> นี่น้อย เอาสามแต้มก็เอาละมึง เวลาบ่หลาย ปลาคอก็ยิงบ่ถึกนะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดบ่ถึกก็ดีดอก ครับน้ำมันไหลครับ น้ำกำลังไหล ปลามันก็แล่นสวนน้ำขึ้นมาแต่ว่าบังเอิญว่ามันแล่นเร็วโพดครับ แนมบ่ทัน สามแต้ม สามแต้มครับ โอ้ยเนาะ น้ำไหลแห้งโพดครับปลามัน แล่นเร็วโพด แล่นมานี่บอก น้ำทิ้ง ฮะ เสร็จละ โอ้ย นก นึกว่าปลา เอ้ยเนาะเกือบตัวนี้ อืม นกมันก็อยากกินปลากันครับ ตัวปลาอยู่ในหมู่นึง เอาบ่เนาะเดี๋ยวเรา เป็นตะลูกดอกปักไม้เดี๋ยว ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวยานลูกดอกปักไอ้ปูน เออเห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ใหญ่ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ต้องเลือกเอาตัวใหญ่ไปนี่ครับ นี่ปลาโอ้ เชือกพันด้วยแหละแต่โดนครับ ต้องเลือกเอาตัวใหญ่สุดครับอ๋อเสียกมา ปลาขึ้นมาก่อน เชือก อืม มาของดีแท้นอ ต้องเอาตัวใหญ่ๆสิครับ เสียของ ไม่เป็นไรครับ พี่อีไม่มีปัญหาหรอกครับ ขันมีปัญหาขาดไปเลยว่า ลูกมันจะบ่เด้งคืนครับ อ่ะตัวน้อย แต่ว่าก็ถือว่า บ่น้อยปานใดครับทอดได้ โอ้ตัวน้อยครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ตัวน้อยว่าเอาครับตัวน้อยปล่อยไป นี่ตัวใหญ่มากครับ ตัวสั้นเอาอยู่ครับมันไง กลางตัวเลย ไม่ยุ่งหรอวะ โอ้ยหลุดครับ ลากไปย่างไกลเลย หลุด เสียกเลียนย่างดี นิดหน่อยวะ ใหญ่หน่อยโอ้ยยังน้อยวะ น้อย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  โอ้ยปลาเลียนครับตอนเสียกบเลียนน้ำปลาแสดงว่าถือครับ แต่ปลาหน่อยครับ มาเลียนเตะ พูนเขานี่ปลาก็มี ตัวปลาใหญ่หรอครับ ตัวแค่นี้ยังปล่อยไว้กรอน ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้ว บ้านแล้ว อืม ได้สมิละ ได้แค่นี้แหละได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จะรีบไปส่งพลอย นั่นนะครับต้มปลานิ้นมันนี่ต้มปลานิ้นแซ่บๆนี่ครับต้ม นี่ แล้วก็ใส่ผักครับ ต้มสองตัวกินหมดนะครับสองคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่